นี่ป้า นี่รดน้ำต้นไม้ โดนฉันเปียกมาเลยวันนี้ใช่ไหมใช่ไหม นี่แม่คุณโด่งเหรอคะ คุณโด่งคุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันหน่อยเลยค่ะ โอ๊ยนี่แก เปิดประตูรถยังไงอ่ะไม่ดูเลยอ่ะ
ฉันขอโทษนะคะคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
แกยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอฮะ แกรู้ไหมฉันเป็นใคร อ๋อ นี่แกคงทำงานที่บริษัทนี้ใช่ไหม คอยดูนะฉันจะให้คุณโด่งอ่ะจัดการแก ไอ้พวกไม่มีการศึกษาไม่มีใครสั่งสอน
คุณคะคุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณคะ เอ้า คนสมัยนี้นี่เป็นอะไรกันเนี่ย เปิดประตูรถชนนิดชนหน่อยทำเป็นโวยวาย
ตอนนี้ฉันอยู่หน้าบริษัทแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ ป้า
ป้าขอโทษค่ะ
ป้า นี่ป้ารดน้ำเนี่ยของป้าเนี่ยฮะฉันเปียกหมดแล้วอ่ะป้า วันนี้เป็นอะไรเนี่ยเจอพวกซุ่มซ่าม เฮ้ย
ป้าขอโทษค่ะแล้วคุณก็เดินมาทางนี้ป้าไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ฮะป้า ป้าไม่ตั้งใจอย่างนั้นเหรอ ป้าดูกระเป๋าฉันเนี่ยเสียหายหมดแล้วป้า น้ำหน้าอย่างป้าจะมีปัญญาซื้อคืนฉันไหมป้าฮะเป็นอะไรเนี่ยเอามานี่เลยฮะนี่เป็นยังไงไม่อยากเย็นพอใจไหมฮะ เย็นไหม
คุณไม่น่าทำกับฉันอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วทำไมฉันจะทำกับป้าไม่ได้ล่ะดูป้าทำฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย แล้วฉันขอถามป้านะเงินเดือนอย่างป้ามีปัญญาซื้อกระเป๋าแทนฉันไหมป้าไม่มีปัญญาซื้อคืนฉันหรอกฉันรู้เก็บเงินเดือนของป้าเก็บไปซื้อพวงหลีดเถอะแล้วคราวหน้าคราวหลังนะป้าหัดแหกตาดูด้วยนะ
เอ้ามาแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นนะ
โหคุณโด่งคุณจะไม่ให้ฉันหงุดหงิดได้ยังไงคะวันนี้เจอทั้งคน เปิดประตูชนฉัน แล้วแถมอีป้าแก่ๆที่ไหนไม่รู้ค่ะ รดน้ำต้นไม้อยู่โดนฉันเปียกหมดเลยนะคะ ช่างเถอะค่ะ
ป้ารดน้ำต้นไม้
ค่ะ ช่างเถอะค่ะคุณโด่ง เนี่ยค่ะเอกสารที่เราคุยกันวันนั้นนะคะเรื่องเปิดบริษัทใหม่นะคะ
โอ้ การลงทุนเปิดบริษัทใหม่เนี่ย ใช้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เงิน5 ล้านมันก็ใช้ประมาณนี้แหละค่ะสำหรับเปิดบริษัทใหม่ สำหรับคุณโด่งแล้วอ่ะฉันว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกค่ะ
เข้ามาได้ครับ
กาแฟของคุณโด่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณตอง ไปคุณตองไหนๆคุณก็มาแล้ว เดี๋ยวคุณช่วยไปเรียกแม่ผมให้หน่อย ผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะคุณโด่ง ทำไมเรื่องแค่นี้ต้องปรึกษาแม่คุณด้วยล่ะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ ฉันจะได้ถือโอกาสไหว้แม่คุณด้วย มาทีไรฉันไม่เคยได้เจอเลยค่ะ
ครับ นั่นไง แม่มาพอดีเลย
นี่ป้า นี่รดน้ำต้นไม้ โดนฉันเปียกมาเลยวันนี้ใช่ไหมใช่ไหม นี่แม่คุณโด่งเหรอคะ คุณโด่งคุณอย่ามาล้อเล่นกับฉันหน่อยเลยค่ะ
ผมไม่ได้ล้อเล่น อันนี้คุณแม่ของผม แล้วก็เป็นประธานบริษัทที่นี่ด้วยนะ
ฮะ ประธานบริษัทเหรอคะ แล้วทำไมคุณแม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้ด้วยเหรอคะ
โด่งทำอะไรอยู่ลูก
ผมกำลังเคลียร์งานบัญชีอยู่ครับแม่ ว่าแต่แม่มีธุระอะไรหรือเปล่ามาหาผมที่โต๊ะทำงานเนี่ย
แม่ว่าแม่นะ จะให้ลูกดูแลกิจการแทนแม่ ลูกนะจบจากเมืองนอกมาก็นานแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ลูกก็เรียนรู้งานที่บริษัทแม่ก็เยอะแยะแล้วนะลูก นานหลายปีแล้ว แม่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลูก จะดูแลแทนแม่ได้แล้ว
มันจะดีหรือครับแม่ แล้วแม่จะทำอะไรอ่ะ
แม่ว่ามันดีนะ ถึงเวลาแล้วที่ลูกจะดูแลงานแทนแม่ แม่น่ะแก่แล้วนะลูก แม่อยากจะทำสวนปลูกดอกไม้ ตามใจแม่ แม่ว่าลูกทำได้
ได้ครับแม่
โด่ง ผู้หญิงคนนี้เหรอ ที่ลูกบอกว่าเป็นแฟนลูกอะ
ครับแม่
ไหนบอกว่า สวยน่ารักนิสัยดีไง โด่งแม่ไม่เข้าใจเลยนะ ว่าลูกอะไปเอาผู้หญิงแบบเนี้ยมาเป็นแฟนได้ยังไงแม่ไม่เข้าใจ ส่วนเธออะ ก็หน้าตาดูดี แต่จิตใจเนี่ยต่ำมาก ฉันไม่เข้าใจเธอจริงๆเลยนะ ว่าเธอไม่รู้จักคนอื่นเขาอะแต่เธอสามารถพูดจาเหยียดหยามเขาได้อะ ฮะ
คุณแม่คะ หนูต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะ คือหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะแม่
เธอไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่ใช่แม่เธอ ที่เธอมาหาลูกฉันเนี่ย เธอต้องการมาหลอกเงินลูกฉันใช่ไหม โด่ง แม่บอกเลยนะ ว่าแม่นะไม่ให้คบกับผู้หญิงคนนี้ เข้าใจไหม
คุณแม่คะ คุณแม่ คุณโด่งคะ
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้นะ ผมคงไปต่อคุณไม่ได้แล้วล่ะ ขอตัวก่อนนะ
คุณโด่งคะ คุณโด่งฟังฉันก่อนสิคะ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ ไม่น่าทำเลยอะ